พูดถึงนี่กระแสละครโซ่เวรี rerun ปังมากติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย
ครับผมติดเทรนด์ตั้งแต่วันแรกที่ on air นะครับผมว่านี่แหละครับเป็นพลังของ
อ่า
แฟนๆที่ยังคอยแบบ support เราแบบเหนียวแน่นอยู่อะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบ่คุณทุกๆคนครับ
ใช แล้วตอนนี้แฟนๆก็จะรอเอ่อเรื่องที่เราไปรับเชิญบ่วงวิมาลากับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซใช่ไหมตอนนี้กลับมาถ่ายหรือยัง
ครับ ก็เขยบ้านไร่มีถ่ายถ่ายไปแล้วบ้างครับช่วงที่สามารถกลับมาถ่ายได้อะไรเงี้ยครับก็มีถ่ายไป สองสาม คิวแล้วครับ
อืมเราพวกอย่างบ่วงวิมาลาอย่างเห็นพี่หนิงลงว่าแบบมียกกองยกกองในวันนั้นเราไปด้วยไหม
วันนั้นเหมือนจะมีครับเหมือนเหมือนจะมีไปด้วยก็ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เข้าใจด้วยสถานการณ์อะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืมพูดถึงน้องพูดถึงน้องมุกดาหน่อยช่วงนี้ได้คุยกับน้องได้เจอน้องบ้างไหมคะ
ครับ ก็มีเจอกันที่งานครับได้เจอกันแล้วก็ในกองละครก็จะได้เจอกันแต่เราก็เว้นระยะห่างกันเพราะว่า ต้องอยู่ในมาตรการที่แบบว่าเรายัง ใกล้ชิดกันยังไม่ได้ได้ไม่มากนักอะไรเงี้ยครับ
อืม มีอัปเดตอะไรกับน้องบ้างไหมคะเรื่องเรื่องงานอะไรต่างๆเพิ่มเติมน้องมีอัปเดตบอกอะไรบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็นี่แหละครับผมก็เป็นละครเป็นละครเขยบ้านไร่ที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้วก็มีบ่วงวิมาลาที่เราไปรับเชิญอะไรเงี้ยครับ
แฟนๆมีลุ้นแบบว่าเอออยากให้คู่เราลงลงคู่แล้วก็มีแบบอะไรนะลุ้นให้เป็นคู่จริงอันนี้มีโอกาสมากน้อยไหมคะ
เราอยู่ในสถานะแบบนี้มันโอเคแล้วครับเป็นเพื่อนเป็นอะไรที่เราสามารถคุยกันได้มันสบายใจมากกว่าเป็นเพื่อนนั่นแหละครับดีแล้วครับ
ถ้าเวลาไปกองก็ดูแลน้องเหมือนเดิม
เล่นกันเหมือนเดิมครับผมเล่นกันเหมือนเดิมผมว่าเป็นคนขี้ซนขี้แกล้งอยู่แล้วเรื่องปกติ
ฝากถึงละครเรื่องอื่นๆที่เรากำลังถ่ายหน่อยค่ะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมตอนนี้ก็มีชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับกำลังจะเปิดกล้องแล้วนะครับผมแล้วก็ถ่ายทำไปแล้วบางส่วนก็จะมีเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซแล้วก็บ่วงวิมาลานะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็ตอนนี้ on air อยู่นะครับผมโซเวลีครับผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
อ่าพูดอ่าให้แฟนคลับติดตามละครทุกเรื่องที่เรากำลังจะกำลังมีผลงานในตอนนี้ให้ผู้เชิญชวนแฟนคลับของเราหน่อย
ครับผมก็นี่แหละครับผมทุกผลงานนะครับผมไม่ใช่แค่ของผมนะครับผมพี่ๆในช่องทุกคนก็อย่าลืมช่วยกัน support กันนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
อ่ะอ่าถามถึงการถ่ายทำเรื่องเรื่องนี้บ้างเป็นยังไงคะเรื่องฉากบงฉากบู
ครับ นี่ก็เป็น action นะครับผมแล้วก็ได้เจอนักแสดง ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับผมก็จะมาเจอพี่โหนครับพี่โหนพี่ฮาน่าก็เป็นการร่วมงานครั้งแรก
พี่โหนกับพี่โหนนี่เราเราเคยร่วมงานกันมาก่อนไหมคะ
นี่ก็ มีครับมีในเรื่องของ ตะกรุดโทนได้เจอกันครับ
อ่า เคยเล่นกับแล้วความสนิทกับพี่โหนนี่เป็นยังไงบ้างตอนนี้
คุยกันปกติครับแลกเปลี่ยนกันปกติเพราะพี่โหนก็ชอบเล่นฟุตบอลก็จะคุยกันเรื่องบอลเรื่องเรื่องดนตรีเรื่องอะไรที่เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
มีอัปเดตอาการพี่โหนตอนช่วงติดโควิดบ้างไหมคะ
อ๋อช่วงช่วงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็มีแบบว่าก็คงให้กำลังใจกันหายไวๆครับ
โอเคสุดท้ายเลยฝากถึงแฟนคลับช่วงนี้ประสบโควิดเอ่อโควิดแล้วก็น้ำท่วมอีกฝากให้แฟนกำลังใจแฟนคลับหน่อย
ก็อยากจะเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทุกๆคนนะครับผมพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็เจอวิกฤตหนักเลยหลายทางเลยนะครับผมทั้งโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับผมส่วนน้ำท่วมเนี่ยถ้าเราว่าเราสามารถไปช่วยได้เนี่ยเราก็จะเข้าไปช่วยนะครับก็มีคุยกับพี่ไว้คุยกับพี่บินไว้ครับผมอาจจะลงไปช่วยครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเราต้องผ่าน ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
ครับ